ภูมิใจเสนอมากเลยค่ะ นี่เลย เห็นแต่รูปร่างภายนอกยังน่ากินขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ ส่วนคุณสมบัติคุณประโยชน์จะน่ากินขนาดไหน วันนี้ไผ่ภูมิใจเสนอมาก ค่ะ Room Coffee ไปไหนพกติดตัวไปด้วยตลอดค่ะ ยิ่งมาทำงานกลางทุ่งนะคะ นี่พกมาด้วยทุกวัน ไผ่กินทุกวันค่ะ วันละ2ซอง เช้า1ซอง ค่ะ เช้า1ซอง ก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะ ช่วงบ่ายอีก1ซอง หลังจากกินอาหารกลางวันแล้วเนี่ย ง่วงเหงาหาวนอนใช่ไหมคะ ทำงานก็สลึมสลือไม่ค่อยสนุกเนาะ อาหารมื้อกลางวันที่เรากินเข้าไปนั่นแหละ นะคะ มันก็ส่งผล กับร่างกายเราในกระบวนการย่อยอยู่เนาะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ นี่เลยค่ะ อยากแนะนำนะคะ เพิ่มตัวนี้เข้าไปเลย Room Coffee นะคะ อีก1ซองเผาผลาญมัน ค่ะ ไม่ให้มันมีส่วนเกินในร่างกายเนาะช่วงบ่ายค่ะ ตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3บ่าย 4โมงนี่แหละค่ะ กินเข้าไปอีกซองหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะ มันก็ จะไปช่วย นะคะ Room Coffee เนี่ย มันก็จะไปช่วยดีท็อก ก็คือ ขับสารพิษในร่างกายเรานะคะ แล้วก็ยังช่วยบล็อกก็คือดักจับแป้งไขมันในร่างกาย นะคะ นอกจากบล็อกแล้วมันก็จะไปช่วย burn เหมือนที่ไผ่ว่าแหละ ช่วงบ่ายๆเนี่ยค่ะ มันจะไปช่วย burn ดีจังเลยล่ะ ช่วงที่เราทานอาหารกลางวันไปแล้วนะคะ ไม่ให้มันมีไขมันส่วนเกิน boost นะคะ ให้สดชื่นนะคะ ให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่า ราคาโคตรจะถูก มากด้วย คุณภาพ ที่ดีต่อสุขภาพ นะคะ1แพ็คนี้มีอยู่10ซอง ซองนี้ก็จะ15กรัมนะคะ เยอะมาก เยอะมากนะคะ15กรัมเนี่ย ชงได้ ความอร่อยเยอะเลย นะคะ ในซองนี้15กรัม ส่วนประกอบ36ชนิดจากทั่วโลกผ่าน การรับรองมาตรฐานอย.ตาม ขั้นตอนกระบวนการที่ยาวนานนะคะ ก็มีตาฮาลาลสูตรเจ นะคะ คนกินเจก็ทานได้ ยังไงเราก็ทานกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมคะไผ่ก็ อยากให้ ทุกคนมีสุขภาพดี ค่ะ แนะนำเลยค่ะ Room Coffee นะคะ กาแฟ ที่มีภูมิคุ้มกัน กาแฟที่ให้มากกว่ากาแฟ เป็นผลิตภัณฑ์ เสริมอาหาร ชนิดผงชงดื่ม คุ้มค่ามากๆค่ะ ราคาโคตรจะถูก แต่มากด้วยคุณประโยชน์ต่อร่างกาย นะคะ แนะนำให้ดื่มทุกวันเลยเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ